ในจำนวนนี้มีศาสดาสัญชัยเวรัตบุตรอยู่ด้วย
ศาสดาสัญชัยด้วยเหรอ เออเห็นจะจริงเพราะท่านเคยเป็นอาจารย์พระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะมาก่อน
ท่านผู้นี้แหละอิจฉาริษยาท่านเรวตะมากกว่าศาสดาองค์อื่นๆ เพราะท่านมีความแค้นเคืองอยู่ก่อนแล้ว ตั้งแต่ท่านสูญเสียสาวกสำคัญให้แก่พระสมณโคดม และนี่เป็นโอกาสที่ท่านสัญชัยจะได้แก้แค้น
แก้แค้นยังไงเหรอ
ท่านประกาศโต้วาทีกับท่านเรวตะนะสิ
จริงเหรอเมื่อไหร่
เป็นความจริงดีแต่ว่าถูกสาวกทัดทานเอาไว้เสียก่อนสาวกบอกว่าเป็นถึงศาสดาเจ้าลัทธิ มีฐานะและศักดิ์เท่าเทียมพระสมณโคดมทุกอย่าง ควรโต้วาทีกับพระสมณโคดมจึงจะถูก ถ้าลดเกียรติลงไปโต้วาทีกับสาวกเล็กๆอย่างท่านเรวตะ ก็เท่ากับเอาทองคำธรรมชาติไปแลกกับทองเหลืองไม่คู่ควรกัน ท่านสัญชัยก็เลยคัดเลือกให้สาวกหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อสุระเมธะ เป็นผู้แทนเข้าโต้วาทีก็วันนี้แหละ สุระเมธะจะโต้วาทีกับท่านเรวตะที่พระเวฬุวนาราม
งั้นก็ต้องไปฟังกันแล้ว
สุรเมธะ ก่อนอื่นข้าพเจ้าขอสารภาพว่า ข้าพเจ้ามีความรู้เกี่ยวกับลัทธิของท่านน้อยมาก ฉะนั้นการโต้วาทีวันนี้ จึงเป็นโอกาสดี ที่ข้าพเจ้าจะได้เรียนรู้ลัทธิของท่าน เท่าที่ข้าพเจ้าได้ยินได้ฟังมานั้น ทราบว่าลัทธิของท่าน ถือว่าความจริงเป็นสิ่งที่บุคคลไม่พึงรู้ใช่หรือไม่
ใช่ท่านผู้เจริญ ความจริงแท้เป็นสิ่งที่บุคคลรู้ไม่ได้ สิ่งที่บุคคลรู้ได้ไม่ใช่ความจริงแท้ ท่านพอจะเข้าใจหรือยังท่านเรวตะ
ข้าพเจ้ายังไม่เข้าใจ
ยากจะเข้าใจนักเหรอ
ยากแน่ ความรู้สึกว่าลัทธิของท่านสุขุมลึกซึ้ง ผิดแผกแตกต่างจากลัทธิอื่นๆ เกือบตรงกันข้ามทีเดียว ลัทธิอื่นๆถือความจริงเป็นสิ่งที่คนรู้ได้
แม้แต่ศาสนาของท่านก็ถือว่าความจริงเป็นสิ่งที่คนรู้ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ เราถือว่าการรู้ความจริงเป็นหลักสำคัญที่สุดในศาสนาของเรา
ข้าพเจ้าอยากให้ท่านยืนยันความจริงบางอย่างซึ่งท่านเชื่ออย่างแน่นอนแก่ข้าพเจ้า โปรดยกตัวอย่างความจริงง่ายๆที่ทุกคนพอจะเข้าใจได้
ผ้านี้สีอะไร
ข้าพเจ้าไม่มีทางจะทราบได้เลยว่าสีที่แท้จริงของผ้านั้นคือสีอะไร
ท่านตอบได้ดีมาก ท่านสุรเมธะ เอาเถอะ ถึงท่านจะไม่ทราบว่า สีที่แท้จริงของผ้าคืออะไร ข้าพเจ้าก็เชื่อว่า ท่านต้องเห็นผ้านี้แน่ๆ เพราะท่านมีจักษุทั้งคู่บริบูรณ์ดี และสีของผ้าผืนนี้ จะเป็นอะไรก็ตาม ก็คงปรากฏแก่สายตาของท่านแน่ๆ ข้าพเจ้าไม่ต้องการทราบสีที่แท้จริงของผ้าผืนนี้ ต้องการทราบเฉพาะชื่อของสี เท่าที่ปรากฏแก่สายตาของท่านเวลานี้เท่านั้น แต่ถ้าท่านยังไม่อยากตอบ ข้าพเจ้าจะลองถามคนอื่นๆดูก่อน ท่านทั้งหลาย สีเท่าที่ปรากฏแก่สายตาของท่านเวลานี้คือสีอะไร
สีเหลืองคำ เหลืองคำเหลืองคำ
ได้ยินแล้วใช่ไหม ท่านสุรเมธะ เอาละ จะถามท่านอีกทีหนึ่ง สีที่ปรากฏแก่สายตาท่านเวลานี้คือสีอะไร
ข้าพเจ้าไม่ทราบ
หลายคนบอกว่าสีคล้ำ
นั่นเป็นเพียงทัศนะส่วนตัวของเขา ถ้าท่านไหนคนอื่นดู อาจจะมีบางคนเห็นเป็นสีดำสีแดงสีเหลืองบริสุทธิ์และสีอื่นๆอีก ถ้าท่านเอามาให้ม้าดู มันอาจจะเห็นเป็นอีกสีหนึ่งควายอาจจะเห็นเป็นอีกสีหนึ่ง วัวอาจจะเห็นเป็นอีกสีหนึ่งแพะอาจจะเห็นเป็นอีกสีหนึ่ง เมื่อเป็นเช่นนี้จึงไม่มีใครทราบได้ว่าสีที่แท้จริงของมันคืออะไร
ท่านสุรเมธะ ที่ท่านปฏิเสธว่าไม่รู้จักสีของชายจีวรนั้น นับว่าชอบแล้ว แต่ท่านคงจะยอมรับว่า บุรุษที่ชื่อว่าสุรเมธะ สาวกผู้มีชื่อของสัญชัยมีอยู่ และเวลานี้กำลังนั่งอยู่บนธรรมาสน์ สนทนากับข้าพเจ้า ท่านจะกล้าปฏิเสธตัวท่านเองหรือไม่
ข้าพเจ้ามาปฏิเสธแต่ก็ไม่รับ
เพราะอะไร
ข้าพเจ้าไม่รู้ว่าข้าพเจ้ามีอยู่หรือไม่
เป็นอันว่าท่านไม่รู้ว่าท่านคือใคร
ข้าพเจ้าไม่รู้ว่าข้าพเจ้าเป็นอะไรแน่ สำหรับคนอื่น ข้าพเจ้าอาจจะเป็นชายหนุ่มชื่อสุรเมธะ สาวกของศาสดาสัญชัย แต่สำหรับคนอื่นๆหรือสัตว์อื่นๆ อาจจะเห็นข้าพเจ้าเป็นอย่างอื่นไปอีก ข้าพเจ้าเลยไม่รู้ว่าตัวจริงข้าพเจ้าเป็นอะไรแน่ เมื่อครั้งข้าพเจ้ายังเป็นเด็ก ข้าพเจ้าเคยนอนหลับฝันไปว่า ข้าพเจ้าเป็นนกจับอยู่บนต้นไม้ บินฉวัดเฉวียนไปมาในอากาศ กับเพื่อนนกทั้งหลายยังมีความสุข กินผลไม้บนต้นไม้และร้องเพลงอย่างสุขสำราญ ในขณะนั้น ข้าพเจ้าไม่มีความคิดเลยแม้แต่น้อยว่าข้าพเจ้าเป็นมนุษย์ เมื่อข้าพเจ้าตื่นขึ้นมา ก็เลยไม่รู้ตัวเองว่าเป็นอะไรแน่ อาจจะเป็นนกที่กำลังฝันว่าตัวเองเป็นมนุษย์ก็ได้
เท่าที่ข้าพเจ้าฟังท่านมาเนี่ย ก็พอจะจับใจความได้ ว่าท่านไม่ยอมเชื่อ ว่าคนเราจะสู้ความจริงได้ ถึงแม้ท่านจะเห็นด้วยตาของท่านเอง ท่านก็ยังไม่เชื่อว่า ตาของท่านจะรายงานความจริงให้ท่านทราบ อย่างนั้นใช่หรือไม่
ถูกแล้ว ไม่แต่เฉพาะตาเท่านั้นที่ข้าพเจ้าไม่เชื่อ แม้แต่เสียงที่หูได้ยิน กลิ่นที่จมูกได้ดม ลิ้นที่ได้ลิ้มรส กายที่สัมผัสถูกต้อง และอารมณ์ที่ใจคิด ข้าพเจ้าก็ไม่เชื่อเหมือนกัน ข้าพเจ้าถือว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจ ยังเป็นสิ่งที่วางใจไม่ได้ เพราะบางครั้งสิ่งเหล่านี้ ก็รายงานผิดๆให้เราทราบได้เหมือนกัน
พอจะยกตัวอย่างให้ฟังได้ไหม
ได้สิท่านเรวัตะ ถ้าท่านไปยืนกลางถนนสายยาวๆในกรุงราชคฤห์ ท่านจะเห็นว่าถนนตรงที่ท่านยืนกว้างใหญ่ แต่เมื่อท่านมองตามถนนไปข้างหน้า ท่านจะเห็นว่าถนนแคบลงแคบลง จนกระทั่งข้างทั้งสองไปบรรจบกัน จนดูเป็นถนนปิดตาย ท่านเชื่อหรือไม่ว่า ถนนเป็นอย่างนั้นจริงอย่างที่ท่านเห็นด้วยตา
ข้าพเจ้าไม่เชื่อ
ถูกแล้วท่านเรวัตะ ตามความเป็นจริงนั้น ถนนย่อมมีความกว้างเท่ากัน ทั้งที่ท่านยืนอยู่ ทั้งที่ปลายถนนหาได้แคบลงแคบลง จนสองข้างจดกันเป็นปลายถนนตัน อย่างที่ตาของท่านรายงานให้ท่านทราบไม่ เพราะถ้าถนนเป็นอย่างที่ตาท่านรายงาน ถนนนั้นก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้ ยิ่งกว่านั้น อาคารบ้านเรือนสองข้างถนนที่อยู่ใกล้ๆท่าน ดูใหญ่โตกว้างขวางเป็นปกติ และยิ่งห่างออกไป อาคารบ้านเรือนก็ยิ่งดูเล็กลงเล็กลง จนกระทั่งติดกับพื้นดิน ถ้าอาคารบ้านเรือนเล็กลงจริงตามที่ท่านเห็น อาคารเหล่านั้นก็ไม่มีประโยชน์ คนย่อมอาศัยอยู่ไม่ได้ แต่ตามความจริง อาคารเหล่านั้น มีขนาดเท่ากับอาคารที่อยู่ใกล้ท่าน เมื่อเป็นเช่นนี้ ท่านจะเชื่อได้ยังไงว่า ตาของท่านรายงานความจริงให้ท่านทราบ เมื่อตาเป็นของเชื่อไม่ได้ หูจมูกลิ้นกายใจจะเชื่อได้ยังไง
ท่านสุราเมธะ คำอธิบายพร้อมด้วยอุปมาอุปไมยของท่าน ทำให้ข้าพเจ้าเข้าใจทัศนะของท่านแจ่มแจ้งขึ้น เมื่อสักครู่นี้ท่านอธิบายว่า ท่านไม่เชื่อสายตาของท่าน เพราะตาของท่านไม่รายงานความจริง ตัวอย่างเช่นถนนยาวๆมีความกว้างเท่ากันตลอด ดูกว้างแต่เฉพาะตรงที่ยืน แต่จะดูสอบลงสอบลง จนกระทั่งทั้งสองข้างจดกันในระยะไกลออกไป ภาพที่ท่านเห็นนั้นเป็นภาพลวง ไม่ใช่ของจริงใช่หรือไม่
ใช่สิท่านเรวัตตะ ข้าพเจ้าได้อธิบายแล้ว
แต่ความจริงมีอยู่ว่า ปลายทั้งสองข้างถนนนั้น มีความกว้างเท่ากันใช่หรือไม่
ก็ใช่
ท่านรู้ได้ยังไงว่าถนนนั้นมีความกว้างเท่ากันตลอด
ข้าพเจ้าอาจพิสูจน์ได้ ด้วยการเดินมาตามถนนนั้นจนตลอดสาย เดินไปถึงที่สุดแล้ว ข้าพเจ้าและทุกๆคนจะพบว่า ปลายถนนก็มีความกว้างเท่ากับตอนต้นถนน ไม่ได้สอบลงสอบลงดังที่ตารายงานให้ทราบ
ข้าพเจ้าขอถามย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ภาพต้นถนนกว้าง ปลายถนนแคบ จนติดกันตามที่ตาท่านเห็นนั้น เป็นภาพมายาไม่ใช่ของจริง และความจริงมีอยู่ว่า ถนนมีความกว้างเท่ากันตลอดใช่หรือไม่
ก็ใช่
ท่านสาธุชนทั้งหลาย โปรดจำคำยืนยันของท่านสุระเมธาไว้ด้วย เพื่อเป็นพยานแก่ข้าพเจ้า ท่านสุระเมธาบอกว่า ภาพถนนที่เรียวเล็กลงตามที่ตาเห็นนั้นเป็นภาพมายา ความจริงถนนมีความกว้างเท่ากันตลอด ท่านสุระเมธา เป็นอันว่าท่านยอมรับแล้ว
ข้าพเจ้ายอมรับอะไร
ยอมรับว่าถนนสายดังกล่าวนั้นมีสองลักษณะ คือลักษณะมายาตามที่ตาเห็น และลักษณะอันแท้จริงตามที่ท่านคาดคะเนด้วยใจ อย่างนั้นใช่หรือไม่
ถ้ารับ ก็เท่ากับยอมรับว่าความจริงมีอยู่ และความจริงนั้น สามารถรู้ได้โดยการพิสูจน์ ซึ่งขัดกับทัศนะของสิทธิสัญชัยอย่างชัดๆแต่ถ้าปฏิเสธ ก็จะเป็นการปฏิเสธที่พูดยืนยันไปแล้ว และพระเรวัตตะก็ประกาศให้ประชาชนทราบแล้ว ทำยังไงดี
ท่านสุราเมธะ เมื่อท่านไม่ตอบคำถาม ข้าพเจ้าก็จะถือว่า ท่านยอมรับว่าภาพมายามีอยู่ แต่ในขณะเดียวกัน ความจริงแท้ก็มีอยู่ และความจริงนั้นเป็นสิ่งที่ท่านรู้ได้แน่นอน เช่นเดียวกับที่ท่านรู้แน่ว่า ถนนไม่ได้มีปลายเรียวเล็กลงตามที่ตาเห็น เมื่อท่านยอมรับแล้วเช่นนี้ ก็เท่ากับเป็นการคัดค้านลัทธิของท่านเอง ที่ถือว่าความจริงเป็นสิ่งที่คนรู้ไม่ได้ ท่านมีอะไรจะแก้ตัวอีกไหม ข้าพเจ้าจะให้โอกาสท่านอีกครั้งหนึ่ง
ครับข้าพเจ้าไม่มีอะไรจะแก้ตัว ในตอนนี้ข้าพเจ้ายกคะแนนให้ท่าน
ขอบคุณมากท่านสุรเมธะ ก่อนที่จะเปิดโอกาสให้ท่านถามข้าพเจ้าเป็นการตอบแทน ข้าพเจ้าขออธิบายทัศนะของเราให้ท่านทราบไว้ซะด้วย พระบรมศาสดาของเราตรัสไว้ว่า ความจริงมีอยู่สองอย่าง คือสมมุติสัจจะ ความจริงที่โลกสมมุติ เรียกและรับกันไว้ เพื่อความสะดวกในการติดต่อเจรจา เช่นสัตว์ บุคคล วัตถุสิ่งของต่างๆที่เราใช้ และยอมรับรู้กันอยู่ประจำวัน สมมุติสัจจะเป็นความจริงชั้นนอก ซึ่งสามารถจะรู้ได้ด้วยตา หู จมูก ลิ้น กายใจ เช่นทุกคน เห็นคนก็รู้ว่าเป็นคนทันที ไม่มีใครเห็นเป็นช้างไปได้ ยังมีความจริงอีกอย่างหนึ่ง เรียกว่าปรมัตถสัจจะ คือความจริงแท้ที่อยู่เบื้องหลังสมมุติสัจจะอีกทีหนึ่ง เป็นความจริงชั้นใน ไม่สามารถรู้ได้ด้วยประสาทสัมผัสทั้งห้า
แล้วถ้าเช่นนั้นจะรู้ได้ด้วยอะไร
อาจจะรู้ได้ด้วยปัญญาและการศึกษาค้นคว้า ตัวอย่างเช่น คนที่เรารู้ว่าคน ยอมรับกันในขั้นสมมุติสัจจะว่าคน ถ้าแยกย่อยลงไปถึงขั้นปรมัตถสัจจะ คนก็ไม่มี มีแต่ประชุมแห่งธาตุสี่ ขันธ์ห้า ซึ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปตามปัจจัยเหตุ ขอให้ท่านเข้าใจตามนี้ด้วย ต่อไปนี้ถ้าท่านมีปัญหาจะถาม เชิญท่านถามได้ เชิญท่านสุรเมธาถามได้
ทางพุทธศาสนายอมรับว่าความจริงมีสองอย่าง คือความจริงภายนอก และความจริงภายใน และความจริงทั้งสองอย่างนี้ คนสามารถรู้ได้อย่างนั้นใช่ไหม
ถูกแล้ว ท่านสุรเมธะ ข้าพเจ้าจะอธิบายเพิ่มเติมว่า ในความจริงสองอย่างนี้ ความจริงขั้นปรมัตถสัจจะ เป็นความจริงแท้กว่า ส่วนความจริงขั้นสมมุตินั้น เป็นความจริงชั่วคราว ความจริงที่โลกสมมุติเรียกกันในชีวิตประจำวันเท่านั้น แต่มันก็เป็นความจริงเหมือนกัน แม้แต่ท่านเองก็คงรู้ความจริงข้อนี้ และยอมรับความจริงข้อนี้ด้วย
ข้าพเจ้าไม่เคยยอมรับว่าคนรู้ความจริงขั้นใดๆเลย เฉพาะอย่างยิ่ง ความจริงขั้นสมมุติ ที่ประสาทสัมผัสทั้งห้ารายงานให้ทราบ ข้าพเจ้าไม่ยอมรับเด็ดขาด
ถ้าอย่างนั้น ข้าพเจ้าเห็นจะต้องถามท่านอีกแล้วล่ะ
เชิญท่านเรวตะถามได้เลย
วันนี้ท่านบริโภคอาหารเช้าแล้วหรือยัง เชื่อว่าท่านจะต้องบริโภคมาแล้วแน่ๆ ทีนี้ข้าพเจ้าอยากจะทราบอีกว่า ท่านบริโภคโภชนาหารอย่างคนทั่วๆไป หรือบริโภคก้อนอิฐก้อนหินแทนข้าว
เอ๊ะทำไมท่านถามอย่างนี้ท่านเรวตะ ข้าพเจ้าก็บริโภคอาหาร อย่างเดียวกับคนทั่วๆไป ก้อนอิฐก้อนหินกินไม่ได้ยังไง
ทำไมท่านไม่บริโภคก้อนอิฐก้อนหินล่ะ
ก็นั่นไม่ใช่อาหารนี่ท่านเรวตะ
นี่แหละ แสดงให้เห็นว่าท่านเองก็ยังรับรู้ และยอมรับสมมุติสัจจะ เพราะท่านรู้ว่าอะไรเป็นอาหารอะไรไม่ใช่อาหาร และท่านก็เลือกบริโภคเฉพาะสิ่งที่เป็นอาหาร ไม่บริโภคก้อนอิฐก้อนหิน ถ้าท่านไม่รู้ว่าอะไรเป็นอาหารอะไรไม่ใช่อาหาร ท่านอาจจะบริโภคสิ่งไม่ใช่อาหารก็ได้ แต่นี่ท่านไม่เคยบริโภคก้อนกรวดก้อนหินเลย แสดงว่าท่านรู้ว่าสิ่งนี้เป็นอาหารบริโภคได้ เมื่อท่านรู้ว่าอาหารเป็นอาหาร และเลือกบริโภคแต่อาหาร ท่านก็รู้สมมุติสัจจะและยอมรับสมมุติสัจจะ
ท่านเรวตะ ข้าพเจ้าต้องขอสารภาพต่อท่านว่า ข้าพเจ้าได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเกี่ยวกับพุทธธรรม และลัทธิของข้าพเจ้า เห็นจะต้องหันมาพิจารณาดูตัวเอง และลัทธิของตัวเองอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าเป็นผู้รักในความรู้ และแสวงหาความรู้อยู่ตลอดเวลา ข้าพเจ้าอายุยังน้อย ความรู้และประสบการณ์ในชีวิตยังน้อย จะต้องขอเรียนกับท่านต่อไป การโต้วาทีกันวันนี้ข้าพเจ้าขอยอมแพ้ท่าน
ข้าพเจ้าเข้ามาอยู่ในกรุงสาวัตถีหลายวันแล้ว ธุระต่างๆก็เสร็จสิ้นเรียบร้อย ข้าพเจ้าจึงใคร่ขอรับลูกน้อยของข้าพเจ้าอำลาท่านกลับไปกรุงพาราณสีสักที
อะไรกันท่านเศรษฐี ทำไมท่านพูดอย่างนี้ล่ะ ข้าพเจ้าก็มีส่วนเป็นเจ้าของลีลาวดีเช่นเดียวกันกับท่านเหมือนกัน
แต่ข้าพเจ้าจำเป็นต้องกลับพาราณสี ข้าพเจ้ากลับก็ต้องเอาลูกไปด้วย
ลูกท่านก็ลูกข้าพเจ้าเหมือนกัน ได้โปรดเถอะท่านเศรษฐี ข้าพเจ้าชื่นชมลีลาวดียังไม่ทันอิ่มเลย ท่านก็จะพลากไปซะแล้ว ท่านคงไม่ทราบหรอกว่า ข้าพเจ้าต้องระทมทุกข์ขมขื่นเพียงใด ที่ลูกสาวคนสุดท้องถูกมัจจุราชพรากเอาไปเป็นเวลาเกือบสิบปี และข้าพเจ้าดีใจ และขอบคุณท่านเพียงใด ที่ท่านนำเธอกลับมาหาข้าพเจ้าอีก
เออข้าพเจ้าเห็นใจท่านอย่างที่สุด แต่ท่านก็ควรจะเห็นใจข้าพเจ้าด้วย ข้าพเจ้ามีลูกเพียงคนเดียวคือรัตตปานีนี่เท่านั้น เธอเป็นที่รักดังดวงใจของข้าพเจ้า ของมารดาที่อยู่ทางพาราณสีและของทุกๆคนทางบ้าน ก่อนที่จะจากพาราณสีมา มารดาของเธอกำชับนักหนาว่า ให้พารัตตปานีกลับมาให้ได้ ข้าพเจ้าเชื่อว่าป่านนี้ทั้งบ้านคงเงียบเหงาเพราะขาดรัตตปานี มารดาของเธอคงจะร้องไห้คิดถึงลูกทุกวัน ขอได้โปรดอนุญาตให้รัตตปานีไปกับข้าพเจ้าเถิด
ท่านเศรษฐี
เกิดอะไรขึ้นเหรอจ๊ะแม่
ลูก ไม่มีอะไรหรอก แม่กับท่านเศรษฐีกำลังปรึกษาหารือกันในธุระบางอย่าง ลูกไปคุยกับพี่กนิกาก่อนนะประเดี๋ยวค่อยกลับมา
ไม่ ลีลาวดียังไม่ไป เกิดอะไรขึ้นเหรอพ่อ ทำไมพ่อถึงตาแดงๆพ่อร้องไห้ทำไม
ไม่มีอะไรหรอกลูก พ่อเพียงแต่ คิดถึงลูกเท่านั้น
คิดถึงทำไม ลีลาวดีอยู่ที่นี่แล้ว
ไปเล่นกับพี่ก่อนเถอะนะลูก ให้แม่พูดธุระกับท่านเศรษฐีก่อนสักครู่ค่อยกลับมา ไปสิลูก
งั้น ลีลาวดีจะไปเดี๋ยวนี้ ลีลาวดีไปละ
จ้าลูก เดี๋ยวมานะลูกนะ ว่ายังไงล่ะท่านเศรษฐี เราจะเอายังไงกันดี บอกว่าสิท่านเศรษฐี เรื่องนี้ท่านตัดสินใจยังไง
เป็นปัญหาที่ยุ่งยากมากเหลือเกิน มากเกินกว่าที่ข้าพเจ้าคาดคิดเอาไว้ แต่ข้าพเจ้าก็มองไม่เห็นทางออกที่เหมาะสมใดๆนอกจากว่า
นอกจากว่าอะไรท่านเศรษฐี
นอกจากว่าข้าพเจ้าจะพาธิดาน้อยกลับบ้าน
ท่านเศรษฐี ท่านพูดยังกับว่าลีลาวดีเป็นลูกของท่านคนเดียว
แต่ท่านก็รู้ดีไม่ใช่หรือว่ารัตตปานีเป็นลูกของข้าพเจ้า เกิดจากครรภ์ภรรยาของข้าพเจ้าโดยตรง
จริง ในด้านสรีระร่างกาย ลีลาวดีเป็นลูกของท่าน แต่ท่านอย่าลืมนะว่าจิตใจของเธอเป็นลีลาวดี เป็นธิดาของข้าพเจ้าอย่างเต็มที่ เพียงแต่เธอไปอาศัยท่านเกิดเท่านั้น พอเกิดและเจริญเติบโตรู้ความจริงแล้ว เธอก็กลับมาหาข้าพเจ้าตามเดิม ท่านก็รู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้วนี่
กายกับใจเป็นสิ่งที่แยกกันไม่ออก เมื่อกายของรัตปานีไปเกิดกับข้าพเจ้า จิตใจของเธอก็เกิดกับข้าพเจ้าด้วยเธอจึงเป็นสมบัติของเราทั้งกายใจ ถ้าท่านถือว่าจิตใจของเธอเป็นสมบัติของท่าน ท่านจะเอาจิตใจของเธอไว้ก็ได้แต่ข้าพเจ้าขอเอาร่างกายเธอกลับพาราณสี
ท่านเศรษฐี ท่านอาจจะเป็นเจ้าของหรือเป็นนายเหนือกายใครๆก็ได้ แต่จะมาเป็นนายเหนือจิตใจคนอื่นไม่ได้ ท่านอาจเอากายของใครไปก็ได้ แต่ถ้าจิตใจเขาไม่ไปด้วย ในที่สุด เขาจะต้องกลับมา ดูแต่ลีลาวดีสิ เธอไปถึงกรุงพาราณสี ไกลจากที่นี่เป็นร้อยโยชน์ แต่ในที่สุดเธอก็กลับมาสู่อ้อมอกของข้าพเจ้าจนได้ เอาเถอะ ในฐานะที่เราทั้งสองต่างก็เป็นนายเหนือจิตใจลีลาวดีไม่ได้ เรามาทำอย่างนี้ดีไหมท่านเศรษฐี
ทำยังไง
ให้ลีลาวดีตัดสินใจเอาเอง
ให้รัตปานีตัดสินใจเอง
ให้ลีลาวดีตัดสินใจเอง จะอยู่กับข้าพเจ้าหรือว่าจะอยู่กับท่าน
ข้าพเจ้าไม่เห็นด้วย
ทำไมล่ะท่านเศรษฐี
เธอยังเด็กเกินไปที่จะตัดสินใจด้วยเหตุผล ถ้าให้เธอตัดสินใจเองเธอก็จะต้องตัดสินใจตามอารมณ์ขณะนี้เธอกำลังมีความสุขสดชื่นอยู่ในบ้านเก่า ท่ามกลางญาติพี่น้องเก่าเธอจะต้องตัดสินใจอยู่ที่นี่อย่างแน่นอน ท่านอยู่ในฐานะที่ได้เปรียบมาก
ถ้าอย่างนั้น ท่านจะทำยังไง
ข้าพเจ้าบอกแล้วว่าจะพาเธอกลับบ้าน
ท่านจะพากลับโดยพละการไม่ได้นะ ข้าพเจ้าไม่ยอมเด็ดขาด
ยอมไม่ยอมข้าพเจ้าก็จะต้องพาไป
ไม่ได้นะท่านเศรษฐี
ต้องได้ข้าพเจ้ามีสิทธิ์อย่างเต็มที่รัตปานีเป็นธิดาของข้าพเจ้าอย่างสมบูรณ์
แต่เธอก็เป็นธิดาของข้าพเจ้าด้วย
ท่านพูดเอาเอง ข้าพเจ้ากับภรรยาเป็นผู้ให้กำเนิดเลี้ยงดูรัตปานีมาจนเติบใหญ่ ส่วนท่านไม่ได้ให้กำเนิดไม่ได้เลี้ยงดูมาเลยท่านจะมีส่วนเป็นเจ้าของเธอได้ยังไงเวลานี้รัตปานีเป็นเสมือนแขกมาพักอาศัยกับท่านชั่วคราวเท่านั้นหรืออีกในหนึ่งเธอเปรียบเสมือนสมบัติของข้าพเจ้าซึ่งนำมาฝากท่านไว้ชั่วคราว บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่ข้าพเจ้าจะต้องจากไป ข้าพเจ้าจึงมาทวงเอาคืนท่านก็ต้องยอมให้โดยดีมันถึงจะถูก ถ้าท่านไม่ยอมให้ก็เท่ากับว่าท่านโกงข้าพเจ้ามีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องได้
เชิญเลยท่านเศรษฐี เชิญท่านฟ้องร้องได้ตามสบาย อ๋อลูกรักของแม่ มาหาแม่มาลูกมา โถแม่คุณลูกรักของแม่ ลูกรักแม่ไหม
ลีลาวดีรักแม่มาก
แม่ดีใจเหลือเกินที่ได้ยินลูกพูดอย่างนี้ ไหนบอกแม่มาสิลูก ลูกอยากจะอยู่กับแม่ต่อไป หรือว่าจะจากแม่ไปที่อื่น
ลูกจะอยู่กับแม่
โอ้ เห็นไหมท่านเศรษฐี ลีลาวดีจะอยู่กับข้าพเจ้าท่านได้ยินไหม ท่านได้ยินแล้วใช่ไหมท่านเศรษฐีลีลาวดีจะอยู่กับข้าพเจ้า
รัตปานี ลูกลืมพ่อเสียแล้วเหรอ
ลูกยังไม่ลืม ลูกจะลืมพ่อได้ยังไง
ถ้าลูกยังไม่ลืมพ่อยังรักพ่ออยู่ มาหาพ่อหน่อยสิลูก
เจ้าพ่อ
ลูกแม่
รัตปานี พ่อขอถามอะไรลูกอย่างหนึ่ง
พ่อจะถามอะไรลูก
ลูกคิดถึงแม่ที่อยู่ทางกรุงพาราณสีไหม
คิดถึง
ถ้าอย่างนั้น ลูกจะกลับพาราณสีกับพ่อไหม
กลับเจ้าพ่อ
เห็นไหมล่ะน้องหญิงรัตปานีจะไปกับข้าพเจ้าท่านได้ยินไหม
ไม่ได้ข้าพเจ้าไม่ยอมมานี่ลีลาวดี
อย่าดึงลูกรัตปานีต้องอยู่กับข้าพเจ้า
ลีลาวดีจะต้องอยู่กับข้าพเจ้ามานี่
ว้า
มา
อย่าดึงเจ็บอย่าดึง
นี่ ลูกแม่ เจ็บเหรอจ๊ะ
เจ็บมากไหมลูกพ่อลูกจะต้องอยู่กับพ่อนะ
พี่จ๋าช่วยลีลาวดีด้วย
ไม่ต้องกลัว พี่จะปกป้องน้องจนถึงที่สุด ไม่ว่าแม่หรือท่านเศรษฐี จะยื้อแย่งน้องอย่างเมื่อกี้นี้ไม่ได้ พี่ไม่ยอมให้ทำอย่างนั้นอีก เจ็บมากไหมลีลาวดี
แขนน้องแทบจะขาดออกจากกันเพราะแรงดึงของพ่อและแม่ ทำไมต้องทำอย่างนั้น
เพราะแม่ต้องการให้ลูกอยู่กับแม่นะสิจ๊ะ ท่านเศรษฐีจะเอาลูกไปแม่ยอมไม่ได้เด็ดขาด
ข้าพเจ้าก็ไม่ยอมเหมือนกันยังไงก็ต้องเอาลูกกลับไปบ้านให้ได้
ท่านถือสิทธิ์อะไร ลีลาวดีเป็นลูกของข้าพเจ้า
แต่นี่ไม่ใช่ลีลาวดีนางเป็นลูกข้าพเจ้าชื่อรัตปานีภรรยาข้าพเจ้าเป็นผู้ให้กำเนิด
ภรรยาของท่านเป็นผู้ให้กำเนิดก็จริง แต่นางเป็นลูกข้าพเจ้ามาเกิด นางก็บอกแล้วว่านางชื่อลีลาวดีเป็นลูกของข้าพเจ้า ควรที่นางจะอยู่กับข้าพเจ้าถึงจะถูก
นางก็บอกว่าเป็นลูกของข้าพเจ้าควรที่จะไปอยู่กับข้าพเจ้าและแม่ของนาง
ข้าพเจ้าไม่ยอมให้ไป นางจะต้องอยู่กับข้าพเจ้าที่นี่
ข้าพเจ้าไม่ยอมให้นางอยู่ นางจะต้องไปอยู่กับข้าพเจ้าที่บ้านของนางกำเนิด เราจะอยู่กันอย่างพร้อมหน้าพ่อแม่ลูก
ไม่ได้ข้าพเจ้าไม่ยอม
ข้าพเจ้าก็ไม่ยอม
เอาล่ะ อย่าเถียงกันเลย ต่างฝ่ายไม่ยอมเถียงไปก็ไม่มีประโยชน์ เอาอย่างนี้ดีกว่า
เอาอยู่